สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาติดตามแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์อ๊อดนะคะ เพราะพระอาจารย์อ๊อดบอกว่าฝันแล้วค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ และอีกอย่างมาเบิ่งตัวเลขในขันน้ำมนต์ เมื่อวานนี้ซ้อเขียวมาในงานบวงสรวงองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราช ซ้อเขียวลืมมาถ่ายตัวเลขอยู่ในขันน้ำมนต์ค่ะ พระอาจารย์อ๊อดถามซ้อเขียวว่า ซ้อเขียวไปเบิ่งเลขในขันน้ำมนต์แล้วไปว่าซั่น มันตรงกันกับเลขพระอาจารย์อ๊อดจับคู่ให้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ แต่มื้อนี้ซ้อเขียวจะมาเบิ่งดูว่ามันตรงโตใดเนาะ แล้วก็จะไปเบิ่งตัวเลขของพระอาจารย์อ๊อดในความฝันกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะไปเบิ่งสถานที่ที่จะสร้างองค์ปู่มุจลินองค์ต่อไปค่ะ หม่องจะสร้างองค์ปู่มุจลิน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปติดตามแนวทางของตัวเลขพระอาจารย์อ๊อด และก็มาเบิ่งเลขขันน้ำมนต์ในงานองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชค่ะ กับสถานที่สร้างองค์ปู่มุจลินค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางขององค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชในงานบวงสรวงในขันน้ำมนต์เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ กลับมาพ้อกับตัวเลข 04 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เห็นอย่างชัดเจนเลยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ซึ่งมันก็มาตรงกันกับตัวเลขของที่พระอาจารย์จับคู่ให้ ที่ถ่ายไปคลิปก่อนนั้นเนาะค่ะ แต่ซ้อเขียวบ่ได้เว้าให้ฟัง เพราะว่าซ้อเขียวมาได้ยินตัวเลขทีหลังอีกเนาะ ซ้อเขียวก็เลยเขียนเพิ่มเติมลงไปให้กับพี่น้องเอฟซีค่ะ แต่มื้อนี้ซ้อเขียวได้จัดให้เต็มยศเลยมื้อนี้ ทั้งความฝัน ทั้งเลของค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชในขันน้ำมนต์เนาะค่ะ แล้วก็จะไปเบิ่งสถานที่องค์ปู่มุจลินค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ที่จะสร้างกันเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องสายบุญ ไผเคยได้หรือเคยศรัทธาในขันน้ำมนต์ก็ใส่ไปพินิจพิจารณาได้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขนี่ซ้อเขียวก็จะจบไว้เพียงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวไปติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์ต่อในความฝันค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ซ้อเขียวก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายที่จะสร้างองค์ปู่มุจลินแล้วเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดได้ตามคลิปแนวทางที่ตั้งแต่ต้นเรื่องต้นราวมาก็คงจะรู้จักว่าสถานการณ์เป็นแบบใดเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ แต่สำหรับมื้อนี้รู้สึกว่าจะเห็นถนนหนทางแล้ว เริ่มแปนหน้าแปนตาเข้ามาแล้วเนาะ เริ่มใกล้ความเป็นจริงสำหรับพี่น้องสายบุญ พี่น้องเอฟซีที่ร่วมอนุโมทนาสาธุมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง ติดต่อทางซ้อเขียวมาเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ หรือว่าผู้ใดสะดวกกะติดต่อไปกับทางพระอาจารย์อ๊อดก็ได้ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ เบอร์โทรพระอาจารย์อ๊อดซ้อเขียวขึ้นให้ทุกคลิปค่ะ และเลขบัญชีกะมันก็ขึ้นหน้าจอบ่ได้เนาะ ถ้าติดต่อทางพระอาจารย์อ๊อด ซ้อเขียวกะยินดีกับพี่น้องทุกคนคือเก่า ติดต่อมาทางซ้อเขียวก็ได้ แล้วแต่กำลังใจใส่ศรัทธาของพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าซ้อเขียวเป็นสื่อกลาง จังไดก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า แม่นจะส่งมาทางซ้อเขียว หรือว่าจะส่งมาร่วมบุญนำทางพระอาจารย์ ร่วมบุญนำผู้ใดก็เป็นผลสำเร็จทุกคนทุกทางค่ะ เพราะเจตนารมณ์เป้าหมายเดียวกัน คือความสำเร็จขององค์ปู่มุจลินนคราชค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สถานที่ดอกบัวสีม่วงๆ นี่ ผู้ใดเคยเบิ่งแต่ต้นเรื่องต้นราวมา ก็จะรู้ในตำนานและประสบการณ์ของท้องเรื่องเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ นี่ก็คือสถานที่ที่เริ่มแปนหูแปนตาแล้ว พระอาจารย์อ๊อดทำเองกับมือองค์เดียวค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ บ่ได้มีผู้ใดมาเฮ็ดซอย เฮ็ดองค์เดียวล้วนๆ ค่ะ นี่ล่ะคือพระสายบุญ สายเฮ็ด สายทาน สายเฮ็ด สายสร้าง เสริมบารมีให้กับตัวเองและพี่น้องสายบุญที่ร่วมอนุโมทนาทานมาค่ะ นี่ล่ะคือผลสำเร็จเนาะ องค์แรกที่วัดป่าบ้านโคกฮุง วัดดงสะพังทองค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ เพิ่นกะได้สร้างองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชเสร็จไปเรียบร้อยและบวงสรวงไปเรียบร้อยค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ เลขหางประทัดตรงกันกับเลขเด็กมีเซนส์ด้วยค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ แต่สำหรับมื้อนี้เลขพระอาจารย์อ๊อดจะตรงกันกับเลขน้องบ่ เดี๋ยวเฮาไปคอยลุ้นคอยติดตามกันค่ะ ช่วงนี้พระอาจารย์อ๊อดลาวติดกิจนิมนต์ ซ้อเขียวก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศเบื้องต้นไว้ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเนาะ สำหรับพี่น้องสายบุญที่ผู้ใดบ่ทันได้เห็นจุดที่ว่าจะสร้างองค์ปู่มุจลิน มื้อนี้ก็ได้มาเห็นแล้วในคลิปนี้เนาะค่ะ บริเวณนี้คันแม่นเกิดขึ้นมาอีหลีก็จะถมขี้ดินขี้หินลงมาให้เป็นที่งามหน้างามตาค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันกับพี่น้องเอฟซีสายบุญทุกท่านที่จะมีจิตใจใสศรัทธา เป็นลูกหลานหมู่เหล่าพญานาค ขออัญเชิญเรียนเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ปู่พญานาค ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาค ให้ดลจิตดลใจพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คน ลูกเต้าหลานเธอของเชื้อสายองค์ปู่พญานาค เดินทางมาร่วมกัน ณ ที่วัดดงสะพังทอง บ้านโคกฮงค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ขออนุโมทนาบุญนี้จงสำเร็จแก่พี่น้องที่มีจิตใจใสศรัทธา เมตตาในองค์ปู่พญานาค จงเดินทางมาร่วมกัน ณ จุดนี้ในเร็ววันค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ ก็ขอให้ดลจิตดลใจเข้าฝันพี่น้องเด้อ สิ่งใดดีๆ งามๆ ให้ร่วมมาดลจิตดลใจพี่น้องได้มาเฮ็ดร่วมสร้างองค์ปู่มุจลินนคราชนำกันค่ะ เริ่มแล้วค่ะ พระอาจารย์อ๊อดบ่แม่นคนเว้าเล่นค่ะ พูดจริงทำจริง องค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราช เริ่มต้นจากเงิน 1 บาท 10,000 บาทค่ะ เริ่มต้นจากเงิน 10,000 บาท ที่จะวางโครงสร้างองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราช เพิ่นก็ยังสำเร็จได้เนาะ แต่คลิปนี้พี่น้องสายบุญ เห็นคลิปแล้ว อาจจะได้เริ่มต้นจากที่หลายกว่า 10,000 ก็ได้ แม่นบ่คะพี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ ซ้อเขียวก็ขอให้เป็นกำลังใจกับพี่น้อง เป็นสายบุญ เป็นแนวทาง ให้กับพี่น้องเอฟซีทุกท่านได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ได้โชคได้ลาภจากซ้อเขียวพารวย ให้พร้อมหน้าพร้อมตาสู่คู่สู่คน ให้รวยๆ ไปพร้อมๆ กันค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เดี๋ยวไปติดตามตัวเลขแนวทางความฝันของพระอาจารย์อ๊อดกันค่ะ ค่ะ พระอาจารย์อ๊อด
เจริญพร
ค่ะ มื้อนี้คือได้ยินว่าฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้ว ฝันแล้วก็ที่เมื่อคืนเนี่ย ค่ะ ความฝันเมื่อคืนก็มานั่งสวดอยู่หน้าปู่ภุชงค์ เอาเทียนเล่มประธานจุดอะ
ค่ะ
เพิ่นจุดแล้วมันไหม้บ่เบิด
ค่ะ
ไหม้บ่ได้ อาตมาก็จุด แล้วก็เสียงสวด เป็นเลขที่อยู่ในขันน้ำมนต์น่ะ
ค่ะ
เลข 0440 ก็บ่ฮู้จักว่า
ค่ะ
อาตมาบ่ได้เบิ่ง
อ๋อ ค่ะ คือตัวเลขตัวนี้นี่บ่ทันมีผู้ใดเห็นแม่นบ่คะ พระอาจารย์อ๋อ
บ่
เป็น
อาตมาเห็นเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ เป็นตัวเลขหลังจากที่พระอาจารย์เอาเทียนชัยที่ว่าองค์พระประธานจุดนี่มาสวดมนต์เมื่อคืนนี่ทำพิธีเสริมอีกเมื่อคืนนี่
แม่น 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 แม่น
ได้เป็นตัวเลขออกมาเป็น 04
แม่น
ค่ะ อ๋อ ก็ถือว่าเป็นทางบุญเนาะ เอ๊ะ แต่พระอาจารย์เดี๋ยวขอค่ะ ขอโทษ มันไปตรงกันกับเลขไอ้ที่พระอาจารย์จับคู่ให้ซ้ำดิ
เออ แม่นแม่น
เนาะ
แม่นเนาะ
จ้า อาจจะมาตัวนี้ก็ได้เนาะ 41 กับ 40 เป็นตัวเดียวกันเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ
แม่น แม่น แม่น
ค่ะ
แต่บาดนี้ไปสร้างปู่มุจลินอยู่นี่
ค่ะ
โพนเนี่ย
อ๋อ จุดนี้คือจุดจะสร้างองค์ปู่มุจลินขึ้น
แม่น แม่น
ค่ะ
79 เมตร
ความยาว 79 เมตร
แม่น
เศียร
เศียรเจ็ดเศียร
เจ็ดเศียรนะคะ ค่ะ
ห้องในก็คือห้องน้ำ
ค่ะ ห้องน้ำกะตามที่พี่น้องได้เห็นเนาะ
แม่น
ถ่ายคลิปให้ไปเบิ่งแล้ว
แม่น
ค่ะ แต่จุดจะสร้างแท้ๆ คือจุดนี้เนาะ
แม่น แม่น แม่น
ค่ะ
เอารอบโพน
อ๋อ จะเฮ็ดลำโตรอบโพนเล่นบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
รอบโพนรอบนึงแล้วก็
ค่ะ
เอาเป็นโค้ง
ค่ะ
เป็นโค้ง
เป็นเพิ่นเลื่อยเนาะ
แม่น
ค่ะ เป็นภาพเพิ่นเลื่อยโค้งค่ะ
คนที่รอดได้นะ
ค่ะ อ๋อ เฮ็ดไว้ให้ญาติโยมรอดได้เพื่อสะเดาะเคราะห์เนาะ
แม่น
เสริมบารมีค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ
หินก้อนนี้อย่าออก คือว่า เอาไว้จังซี่ละ
ค่ะ
โค้งไปนี้
อ๋อ
โค้งไป
ค่ะ
มันต่อไปเนี่ย
อ๋อ ให้โค้งอ้อมหินนี่ไปเลย
แม่น
ค่ะ
เอาโค้งแล้วนี่ก็โค้งแล้วก็ขึ้นจังซี่
อ๋อ
เจ็ดเศียร
อ๋อ ค่ะ
เจ็ดเศียร เจ็ดเศียร
ค่ะ
บ่แม่นว่าเฮ็ดง่าย
ค่ะ
บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายแล้วก็เอาปูนประมาณ 120 กระสอบ
ค่ะ
ทรายก็ 5 คิว หิน 3 คิว
ค่ะ
ทั้งรวมทั้งเบิดน่ะ
ค่ะ
สิมีเงินอยู่ 200,000 กว่าบาท
200,000 กว่าบาทนี่รวมสีไหมคะพระอาจารย์
แม่น แม่น รวม
รวมแล้ว
รวมหมดเลย
อ๋อ ก็จะเป็นค่าเดินทอกเดินทาง ค่ากาแฟ แม่น แน่ ก็สิอยู่ประมาณ 300,000 เลยเนาะค่ะพระอาจารย์
ก็
ก็ประมาณนั้นเนาะ
เจริญพร
ค่ะ
ที่เฮ็ด อันนี้ประตูนั้นให้แล้ว ประตูโค้งทางนั้นให้แล้ว
อ๋อ ประตูโค้งฝั่งอันองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชน่ะ ก็จะเฮ็ดขึ้นบ่คะพระอาจารย์
แม่น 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 ประตูโค้งด้านนี้ คนที่ย่างมาผ่านนี่ก็จะเฮ็ดให้
ค่ะ
เฮ็ดให้เฮาเพิ่นมาย่างมาข้ามลำห้วย
ค่ะ
เข้ามานี่ก็ได้ เข้ามาประตูโค้งก็ได้
ค่ะ
รถจอดทางวัดเลย
ค่ะ
อันนี้ก็มีลานจอดรถอยู่
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
วัดโคกโฮงหมู่ 11
วัดดงสะพังทองค่ะพระอาจารย์
แม่น ดงสะพังทอง แต่ว่า
บ้านโคกโฮง
พัฒนา โคกโฮงพัฒนา ค่ะ เสกสร้างองค์หนึ่ง ที่เฮาที่กะไว้เราสิเฮ็ดองค์หนึ่ง
ค่ะ
ศาลาก็วันแล้ว
ค่ะ
เชิญญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกันเด้อ เจริญพร
ค่ะ ใครอยากเฮ็ดหยังกะส่งปัจจัยมาร่วมอนุโมทนาทานตามจุดเป้าหมายของพี่น้องเอฟซีได้เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ แต่สำหรับพี่น้องเอฟซีที่ถามว่าจะร่วมทำบุญนี่ติดต่อไปทางใดเนาะ ค่ะ เพิ่นกะ ซ้อเขียวก็บอกไปแล้วว่าให้ติดต่อมาทางพระอาจารย์อ๊อดก็ได้ ติดต่อมาทางซ้อเขียวก็ได้ เพราะว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันค่ะ
เป้าหมายสร้างคือกัน
ค่ะ
สร้างคือกัน
สร้างคือกัน
สร้างคือกัน บ่แม่นว่าสิเอามาเก็บ
แม่นค่ะ
เอามาใช้ส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
มาสร้างให้โยมเห็นเลยว่า
แม่นค่ะ
อันนี้สร้างแล้ว ให้โยมเห็นว่าบ่มีว่าซิกแซก
ค่ะ
บ่มีว่า บ่มีโค้ง บ่มีคด
ค่ะ
เฮาสร้างเป็นบุญของเฮา
ค่ะ
เฮาทำบุญแนวใดก็เป็นของเฮาเบิด
แม่นค่ะ
เฮาบ่ทำบุญ บุญก็บ่เป็นของเฮา
แม่นค่ะ
เจริญพร
ค่ะ สาธุ กะเงินปัจจัยส่วนนี้จะเอาไปใช้เป็นการส่วนตัวบ่ได้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ นอกจากว่าจะขออนุญาตจากเจ้าอาวาสวัด หรือผู้มีสิทธิ์อำนาจในการสั่งได้ค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องเอฟซีสายบุญ จะสั่งให้ไปซ้ายก็เอาไปซ้าย เอาไปขวาก็เอาไปขวาค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ บ่มีนอกลู่นอกทางเนาะ สำหรับสายบุญพี่น้องอยากเห็นองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนาะ ถ้าพี่น้องร่วมปัจจัยใส่ศรัทธามาก็จะสร้างให้พี่น้องเห็นในเร็ววันค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ
ปู่มุจลินก็สร้างหม่องนี้
ค่ะ
ที่ถ่ายทำอยู่นี่
ค่ะ
ให้โยมเห็นว่าสมควร อาตมาว่าสมควร อาตมาก็ ค่ะ เพิ่นมาเข้าฝันอาตมาแล้วว่าสร้างจุดนี้
ค่ะ
แล้วก็หางเพิ่นไปทาง
ค่ะ ภูมิทุกหม่องก็มีจุดของเพิ่นเนาะ จุดเด่นของแต่ละหม่องค่ะ ภูมิของเพิ่นแต่ละหม่องก็มีจุดเด่นแต่ละหม่องบ่คือกัน
ผู้พันตาเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่นี่
ค่ะ นี่ก็คือไปทางหางเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ
ไปสุดพุ้นละ
ค่ะ ไปสุดพุ้นละ เพราะว่าซ้อเขียวก็แม่น สุดทางต้นไม้เนาะพระอาจารย์
ลงไปพุ้นห้องน้ำ
ค่ะ เพราะว่ามาเห็นสถานการณ์จริง สวยงามเด้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ตรงนี้เห็นเป็นหินดินดานเนาะ
แม่นๆ
หินดินดาน
หินดินดานแล้วก็หิน
หินงาม
หิน มันหินคู่ มันหินคู่
ค่ะ
หินนะ หินธรรมชาติ หินดาน
ค่ะ เป็นหินดาน แบบบ่คือหม่องอื่นเด้อ ซ้อเขียวเห็นมานี่บ่คือหม่องอื่นค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ มาได้เดินทางมาร่วมชมได้กับบรรยากาศสถานที่จะสร้างจริงค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เดินทางมาเองเลยก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่สะดวกในการโอนเนาะพระอาจารย์ มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง
เห็นกับตาเลยว่าพระอาจารย์จะสร้าง
แม่นค่ะ
พระอาจารย์จะสร้างให้โยมมาพิจารณาว่า เหมาะสมทางใด บ่เหมาะสมทางใด
ค่ะ
ให้โยมมาออกความเห็นเลย
ค่ะ
บ่ อาตมาบ่ดี
ค่ะ
อาตมาสร้างหม่องนี้ละ บ่ ให้โยมมาเห็นนำ
ค่ะ
ให้โยมมามีศรัทธามาร่วมนำ
ค่ะ
ร่วมกัน
ค่ะ
สายพญานาคเนี่ย เพิ่นบ่มีจิตใจที่ว่าลังเลเพิ่นเว้าคำใดคำนั้น
แม่น ค่ะ
มีจิตใจว่าจะสร้าง สร้างเลย
ค่ะ
เฮาบ่สิ เอ้ย มื้ออื่นยังสร้าง มื้อฮื้อก็สร้าง มันบ่แม่น
ค่ะ
เฮาสร้างบุญ เฮาก็ได้บุญ เฮาสร้างบาป เฮาก็ได้บาป
ค่ะ
เฮาสร้างเวรก็ได้เวร
ค่ะ
ในกรรม ข้อนี้เฮาสร้างเนี่ยให้คนมาสักการะกราบไหว้ปู่นาคราชทุกพระองค์ เก้าพระองค์เนี่ย อาตมาสิสร้างให้เบิดล่ะ แต่ว่าบ่มีปัจจัย
ค่ะ
ผู้ใดมีจิตใจสายของพญานาคอะมาร่วมกัน เจริญพร
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ สำหรับพี่น้องสายบุญที่บ่สะดวกในการโอนบัญชีเนาะ หรือว่าจะเดินทางมาร่วมบริจาคเป็นหินเป็นปูนเป็นทรายก็ได้เนาะพระอาจารย์ค่ะ
แม่นแม่นแม่น เจริญพร
ค่ะ หรือว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้างทุกชนิดค่ะ พระอาจารย์รับเบิดทุกอย่างค่ะ
เป็นเหล็กเป็น ใส่หลายเหล็กหลายอยู่
ค่ะ เพราะว่าเฮาร่วมอนุโมทนาในอุปกรณ์การสร้างก็ได้เนาะค่ะ
ก็ไอ้ปอกละ 150 บาท ปอกหนึ่ง
ค่ะ
มันจะเม็ดบาท
ค่ะ เห็นรถท่อแล่นมา ซี้ใส่เพิ่นอยากได้ <laughs> พระอาจารย์อยากได้ค่ะ
สร้างให้เป็นรูปธรรมนามธรรมให้คนเห็น ให้โยมเห็นว่าอาตมาสร้างอีหลี ที่ซ้อเขียวไปถ่ายทำอยู่บ้านหนองตูก็ ซ้อเขียวไปถ่ายทำผลงานก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ นั่นคือบรรยากาศเบื้องหลังแห่งความสำเร็จของพระอาจารย์อ๊อดค่ะ ที่วัดบ้านหนองตุค่ะ ห้าพระองค์เนาะ
พระองค์
แล้วก็มีองค์พญานาคด้วยค่ะ
สามพระองค์
สามพระองค์เนาะ ค่ะ
เจริญพร เจริญพร
ค่ะ มาที่นี่คุยเรื่องสร้างองค์ปู่มุจลินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นิมนต์พระอาจารย์เล่าเรื่องความฝันหน่อยค่ะ
ความฝัน ฝันว่ามีผู้เฒ่า มีผู้เฒ่าหนึ่ง ผู้ชายหนึ่งคน
ค่ะ
แล้วผู้หญิงหนึ่งคนมาหา มาหาแล้วว่ามากราบอาตมาว่าอาตมาอยู่ที่พิธีบวงสรวงนี่ คืนที่สิบวงสรวงวันที่ 24 น่ะ
ค่ะ
แล้วว่ากลับมา เอ้ย สร้างเสร็จแล้วนี่สิมากราบมาไหว้อยู่ดอก ผู้หญิงบ่มีหมู่ บ่ฮู้จักกัน
ค่ะ
ฝันว่าผู้หญิงบ่ฮู้จักกันเลย ผู้ชายก็บ่ฮู้จัก
แต่ว่ามาสื่อเจตนารมณ์แบบนั้น
อายุบ่หลาย
ค่ะ
อายุ 30 กว่าๆ น่ะ ขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นว่า สิมาสร้าง สิมาสร้างนี่ โอ้ ดีแล้ว ผู้ข้าสิมากราบมาไหว้อยู่ ผ่านมาก็ว่า ก็บ่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ ตั้งแต่สร้างเนี่ย ผู้หญิงก็มาหากัน
ค่ะ
เที่ยงคืนบ่ฮู้จักว่าเพิ่นเป็นไผ
ค่ะ
ก็เลขอาตมานี่ว่าสิเอา 94 95
ตีความฝันคือ 94 95 เนาะ
ผู้ชาย ผู้ชายผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
ค่ะ
ผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้หญิงอายุบ่ทันหลายดอก แต่ว่าเอาเลขความฝันน่ะให้ญาติโยม
ค่ะ
เป็นแนวทางซื่อเด้อโยม
ค่ะ
เจริญพร
สาธุค่ะ สำหรับแนวทางเนาะ ขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ ที่ได้มอบแนวทางให้กับพี่น้องเอฟซีสายบุญทุกท่าน ไว้พินิจพิจารณาในการตัดสินใจก่อนจะลงทุนในครั้งนี้เนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ไปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจริญพร เจริญพร
เดี๋ยวไปสรุปตัวเลขกันกับซ้อเขียวค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ตอนนี้อยู่สถานการณ์จริงเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี เดี๋ยวซ้อเขียวจะไปสรุปตัวเลขให้พี่น้องเอฟซีฟังค่ะ ค่ะ สรุปตัวเลขโค้งสุดท้าย พระอาจารย์อ๊อด 1 ธันวาคม 66 เลขฝันพระอาจารย์อ๊อดตีให้ 9459 เลขขันน้ำมนต์ปู่ศรีภุชงค์หลังจากบวงสรวงไปแล้วนะคะ ได้มาใส่เทียนที่พระประธานเพิ่นได้จุดเนาะ แล้วก็มานั่งเฮ็ดน้ำมนต์ยามมื้อคืน หลังจากบวงสรวงไปแล้ว ตัวเลขออกมาในขันน้ำมนต์คือ 04 ค่ะ ซึ่งมาตรงกันกับเลขจับคู่ของพระอาจารย์ งวดก่อนโค้งแรกเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เลขฝันกะดันมาตรงกันอีกกับเลขจับคู่ 94 และ 59 ค่ะ เพิ่นเน้นมา 94 และ 59 เนาะ งวดจับคู่โค้งแรกค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทาง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวกะขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ ที่ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจซ้อเขียวด้วยดีมาโดยตลอดค่ะ สำหรับคลิปนี้จบกันเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ